สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือ หลักเจ็ดพี่น้อง หลักเจ็ดเพิ่นเปิดทุกมื้อวัน พฤหัสเด้อพี่น้องเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดท่านใดสิ มาสำรวจราคางัวมาซื้องัวมาขายงัวมาได้พี่น้อง เพิ่นเปิดทุกมื้อวันนั้น วันพฤหัส มื้อนี้ก็มากับสาธิตที่เก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็คนหลายพี่น้องแต่ว่างัวควายจักหลายบ่หลายแต่ว่าคนหลายอยู่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หยัง40,000อันนอนตื่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือยังไง
มาพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวพี่น้อง แม่สาว สาวหน่อย
หางงัวหางยาวมัน
มันหนันด่างจังหน่อย เอามาจากตัวแล้วนี่
สามตัวจ้ะ
สามตัวเนาะ อันนี้แม่สาวหน่อยเนาะเนาะ
จ้า
ท้องอ่างดีอยู่พี่น้องความสูงเท่าไหร่ละ103บ่
ความสูง129
129เกือบฮอด 30เนาะ
จ้าพอ 130จ้า129บวก
29บวกๆพี่น้อง งัวหน่อยสมมาไปนี่
ยังค่ะยัง
ย่างนั่งหน่อยเนาะราคาเพิ่นเดี๋ยวบัดนี่
จ้า นะ ห้องไว้35,000 จ้า
35,000ยังต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
นี่พี่น้องเพิ่นห้อง 35,000แม่นี่
จ้า
เอาหน่อยพี่น้องพี่น้องแม่หนึง นี่ก็สาวหน่อยคือกันพี่น้อง งามๆเลย งามอยู่บ่สา งามบ่ง่วน พอเลี้ยงอยู่บ่
เขาเลี้ยงอยู่
พอเลี้ยงอยู่เนาะลึงก็มีเนาะสาเนาะ แม่นี่ก็สูง20ปลายด้วยกันเนาะ
จ้า127ค่ะตัวนี้
127พี่น้องสีออกสีข้าวเปียก
ค่ะ จ้า
เป็นสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาก็ดีพี่น้องเครื่องแดงเครื่องแดงพี่น้องเป็นว่าเครื่องแดง ตำหนิบ่มีเนาะพี่น้อง ราคาเพิ่นเด้อละสาราคาเพิ่น
ราคา33ครับ
แล้วแม่นี่33,000เนาะ
ครับผม
33,000ยังต่อรองได้พี่น้องราคาสำหรับแม่นี่พี่น้องอีกแม่หนึงพี่ แม่นี่ก็สาวน้อยคือกัน สาวน้อยก็มีโพนคือกันอยู่พี่น้อง สาวน้อยยังบ่ทันเป็นสัตว์ยังบ่ทันได้สม
ยังครับยังเป็น
เครื่องแดงบ่คือหรือเครื่องดำ เครื่องดำพี่น้องตัวนี้เครื่องดำราคาเพิ่นเด้บัดนี่
34ครับ
34,000เด้อพี่น้องเด้อ
ราคาต่อรองได้
ราคายังต่อรองได้พี่น้อง นายห้อยหยังล่ะซื้อบัดนี่
ห้อยกุ้งห้อยต้อยบรรณศาสตร์ครับ
ห้อยกุ้งบ้านหนองสาดพี่น้องเบอร์โทรเฮา
061
061
348
348
6082
6082เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาพี่น้องโทรมาต่อรองมาสอบถามเอานี่พี่น้อง ว่าแม่สาวสามแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นหยังดอกหนูก็บ่ขายยาก
โอ้ยตัวนั้นขาหลังมันบ่ได้ ตัวนี้มันเป็น
งัวแดงพี่น้อง เป็นเล่มันเด้อ ติดเล่พี่น้องเลือดเล่ เจ้าใส่ซื้อขายกันเหรอพี่น้อง เจ้านับเงินกันอยู่
เดี๋ยวปีพวก
ควายผูพี่น้องควายพอพันธุ์เด้อ ยืนหน้าขาหน้าเฮี้ยง
หลายนัดแล้ว จังหน่อยนี่ล้อรถที่ได้เปลี่ยนยางใหม่ได้มันบวมอยู่นั่นน่ะ แกกล้วยมันหนักเลยแกกล้วยมันหนักเลย
แม่งอยากใส่อีกจักสองตัวแบบ
หางก็ดกดีพี่น้อง
เอาได้เลย
หางดกดีอยู่ท้ายก็ใหญ่
โอ้ดาวเจ้า ผมยกผมจอกผมจอกจอกนั่น
คนยังต่อรองราคากันอยู่
ค่าเท่าไรคุยกันลูกไม่ลูก
เรืออยู่ เรือไปนี่เจ้าไปเรือไปนั่นไงไม่ได้ ไป เดี๋ยว เป็นคนเราอย่าง
อย่าเว้ายากเลยแม่เว้ย
บ่ฟังความผู้ซื้อ
บ่ฟังความผู้ซื้อเว้ยเอาแต่ใจเจ้าของเว้ย
กี้ขายมาเนี่ย
เอาเข้าเลย ไป
200 200นี่
เฮ้ยเฮ้ยเส้นมันได้ลูกแข็งเลย
200 200
ฮะเส้นมันก้อน
พี่น้องเอ้าสุกแลนมาดิ
โอ้ตกตายแล้ว
ตายตาย
ของแท้ได้ของแท้
ของแท้เลยพี่น้องลิง
ลิงลิงลิงขี่กล้วย
ลิงขี่ควายพี่น้องเอาบ่เอา
ของแท้ลิงขี่
ของแท้ของแท้ โอ้ยเป็นหลายแนวเลยพี่น้อง
คืออะไรอะไรแล้วลิงขี่กล้วย
เอาขายขายขาย
ถ่ายคลิปลบคลิปเลยก็ได้
ขายขายขาย
ไปมาแล้วแล้วแล้วโอ้
แล้วโลด
เนี่ยยังไม่อีกอยู่ ขาดตรงนี้หำนี่เนาะ
ขาดไปครึ่งนึงแล้วหำน่ะ
เล็บมันงามนะเพื่อน
ไปแล้ว
จะเป็นกล้วยแม่เป็นตัวละแสนหรือ200,000นี่
มันว่าจะได้กำไร
ต่ออยู่แต่หมู่บ้านยังบรรลุเที่ยวอยู่ บ่ ลูกบอกยังพอมันบ่มีใบมาบ่
รถบอกไฟหลอด
โอ้ยคนหุ่มหลาย
ไปแล้วแล้วโอ้ หาเงิน400-500นี่นะ
อ๋อแต่นั้นมันส่งมันก็ยังเรียกนี้ราคาพัน
ควายงามพี่น้อง
เอา6,000เลยแม่ไปเลย ที่ว่า5,000
เออขึ้นไปอีก6,000ละ
จบแล้วบ่เดี๋ยว
ไปแล้วล่ะแล้วล่ะ
6,000ลดร้อยเดียวนะ
6,000ลดร้อยเดียวเพิ่นว่า ขายเบิดเลยไปตะสิทธิ์
เอามาแล้วไปเอาซิ
ยังบ่ขายจักตัว
เอาไหม วันนี้มาไปวันนี้กินวันนี้นะครับ
คู่นี่จักบาทเหรอคู่นี่
45
ถูกตัวละเศร้า เศร้าไปปลายนะ23บ่23กับ46เนาะ
ตัวละ22
22 500เด้
กาย
โอ้ยอย่ากายท้องสิลดได้อีกอยู่เนาะ
เป็น1 23เป็น1 22
เออ1 23 22เป็น45พี่น้อง45คู่แพ็คนี่พี่น้อง แพ็คคู่แพ็คคู่หลังเพียงกันเลย ราคา45 45ยังต่อได้เนาะ
ได้
ไอ้ห้อยยังละซื้อวัน
ในห้อยสิ
ห้อยสิทธิ์เบอร์โทร
093
093
47
47
34
34
689
689ในห้อยชิดพี่น้องอยู่พิกัดอยู่ข้างโคตรพี่น้อง เพิ่นห้องไว้45ราคาเนี่ยยังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ให้ลาบน้ำมันยังมัน
แม่เบิดเด้อ ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งสองแม่เนี่ยแม่ลูกกันอันมันแม่ลูกแม่งัวลูกหน่อยพี่น้องงัวหน่อย งัวหน่อยงัวหน่อย45 45 45พี่น้อง ราคาเพิ่น
เสียค่ารับได้ดิเด้อเพราะว่ารับผมสัญญากันแล้ว50 บาท
50 บาทบ่ค่ารัก
เอาไปเสียสาเอาเล็กไปรอด50 บาทนะ
ได้ฮอตเด็กพร้อมแล้ว เอาไผเลยแม่นี่ ฮะ
ของเพิ่นนั่น
บ่แม่น
กินแล้วกินแล้ว
เพิ่น
กินแล้วกินแล้ว
เพิ่น ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำไผ
น้ำอันนั้น
น้ำไผ
อันนี้นั่น
ตะเมาเนาะ
เออ
บ่แม่นงัวตะเมาดิ
โอ้ยเพิ่นซื้อน้ำกันกับนั่นน่ะ
โอ้
เอาอย่างนี้เนาะ
บ่แม่นงัวเพิ่น
แม่นเนาะ ไปถามมึงไง
ไปถามด้วย ย่องงัวส้นเด้อ คุณสาธิตไปถามมันพี่น้อง โอ้ยไปให้ไปถามงัวไปกินเหล้าบ้านนี่ โอ้ยว่าให้ไปถามงัวเพิ่นไปกินเหล้า มันบ่แม่นงัวเพิ่นสา ให้ไปถามงัวให้ไปกินเหล้าบ่นี่เอาบ่ บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเหล้าบ่ได้กินรถเหล้า อุ้ยตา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 ย เอาพี่น้องมาเบิ่งแม่เล่นี่ใส่เล่ลูกเฮา
นี่
ม่านทองบ่
ประกันท้อง
ประกันท้องพี่น้องสองตัวเลยบ่หรือตัวเดียว
ท้องตัวเดียว
ตัวไหนของเฮาคือกันบ่
ท้องว่างครับผม
โอ้ท้องว่างพี่น้องตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วนี่
ประมาณ 3-4 เดือนครับ
3-4 เดือน
เขาล่วงให้
โอ้ช่วงประกันหมอจกเบิ่งเลยเนาะ
ประกัน 150%
มันได้ลูกตัวแล้วนี่
ลูกตัวที่ 3ในท้อง
ลูกตัวที่3เป็นเจ้าหกแล้วพี่น้องเป็นเล่ราคาเพิ่นเด้บัด
27,500
27,500พี่น้องแม่นี่เด้บัดนี่
แม่นี่ เล่คือกัน
แม่เล่พี่น้องท้องว่างเนาะ
ว่างครับ
ท้องว่าง ราคาเพิ่นเด้บัดนี่
38
38,000พี่น้อง ท้องว่างได้ลูกยักตัวแล้ว
ตัวนี้ บ่รู้สองสามตัว
สองสามตัวเนาะราคาอยู่ 38,000 ครับผม ไอ้ห้อยหยังเฮ็ดได้บัดนี้
โต้งครับ
โต้งอยู่ไสบ้านเฮา
บ้านใน มันว่าอากาศ
บ้านว่าอากาศเบอร์โทร
063
063
1020
1020
357
357ในห้อยตรงเลยพี่น้องเด้ออยู่อากาศพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จะโทรมาสอบถามมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ายังต่อได้อยู่ ต่อได้โทรมาพี่น้อง
บอลขายเลยไหม รุ่นหน่อยไร
สมแล้วบ่เอ้ย
ผมจะว่าเรื่องสมนะ
ย้อน 2,000 มาเปลี่ยนบ่
หมูนี่แหละ
เดี๋ยวนายห้อย
สมครับครับ
บ่แห่บ่แห่มันเตือนมัน
2,000ได้บ่น่ะ
บ่ได้เด้อ
บ่ได้ขายเลย
เอา 5,000 ไป
เดี๋ยวไอ้ต่อไปทาง
บ่เอาเราแล้วท่านบ่ญาติเอาตัว 2,000 เท่าไหร่ 2,000 เท่าไหร่
หาลักมาสักก่อน
บ่ใช่ไปผูกเอาดอก 2,000
ซื้อแล้วมึงไปขายหรู
เอาแนวนี้เอาแนวนี้เอาแนวนี้
งัวอะไรแล้วเมื่อกี้พี่น้องเราย่านนะ
หมูขายได้ขนาด มันวองมานะ ไปเที่ยวไปเอาเงินสดเอ็กซ์ผู้เซ็น ไปเอาเงินมาเอาเงิน
มันเป็นเสีย
ไปเอาขึ้นรถเด้อเสี่ยวเด้อขึ้นรถทะเบียน
จับมั่วไว้ดิ
55ไป
จับมั่ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
มันว่างมันว่าง
เสี่ยว มาเอาเงินนำกูเนี่ยกูตอกมาหน้าเนี่ยกูมักขนาดหัวมันเล่งใส่กูนี่
เอาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่สาวพี่น้อง แม่สาว สาวแดงๆได้สมแล้วไปนี่
แม่สาวค่ะ
แม่สาวเนาะยังผสมเนาะ
สาวบ่คือโตบ่
สาว
ทันโต
สาวถึงสามพี่น้อง เป็นงัวแดง ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่เลยแม่นี่
53ค่ะ
53,000เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าราคา
มาเจ้าขายยังขาวนะว่าเจ้าขายตัวไหน
พี่น้อง มันมีตุ่มมันมีอันสีขาวปนอยู่ข้างมันนิดนึง53,000พี่น้อง
พันน้องเอาคนนะอ๋ออยากได้น้ำก่อน
แม่เลี้ยงนี่หัวมันอันขาวนิดนึง หลายไปเลยแม่เลี้ยงนี่
37ค่ะ
อันแม่นี่37พี่น้อง37,000
25
แม่นี่25เนาะ37,000กับ25เด้อพี่น้องเด้อแม่สาว
ก็ได้ว่าแม่
เครื่องแดงเครื่องแดงบ่สุดโตพี่น้อง ผู้ใดสนใจงัวไปเลี้ยงพี่น้อง
2,500ขายบ่
เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ในห้อยหยังซื้อเฮาบัดนี่
ห้อยยอด
ห้อยยอดนะอยู่ไสบ้าน
เจริญศิลป์
เจริญศิลป์เบอร์โทรเฮา
082
082
046
046
3361
3361เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมา ผมมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง
แม่นปั่น
ห้องเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
ค่อยล่ะ
โอ้
ห้องหมอปลาล่ะ
ห้องหมอปลา
เจ้าจะขายเท่าไหร่ซื้อหรือเปล่า
งัวหมอปลา
ไปซื้อตัวแรกเขาจะบ่ซื้อมาจากตัวมัน
แล้วโห500ไป
ฮะ
โห500
บอกไป
เอาหัวไหมเนาะ
เมื่อกี้ว่า26ไม่ขึ้นมา
เอาไม่ก็เป็นเบอร์เลย
เออว่าตัวไม้เป็นตัวไม้ได้ติ
ซอโลบอนก็ลงมือผิดหรือว่าไม่เนาะ
มันมีอันเดียวซออันเดียวนี่
7,500นี่ขายได้จะ27,500นี่
27,500
เออขายเลยอีกข่าวนี่
ขายเลยแม่นบ่
ขายเลยมาเอาเลย
ต่อลงบ่ได้อีกบ่
ต่อไม่ได้ได้ต่อลง
โอ้ต่อบ่ได้พี่น้อง
ต่อได้อยู่
ฮะ
ต่อได้
โอ้โอ้คุยได้ <laughs> นึกว่ามันต่อบ่ได้
7,500นี่ ตัวนี้ปลาขี้เหม็น
27,500พี่น้องเพิ่นว่า มันมีลูกบ่ล่ะนี่
ลูกตัวนึงแล้ว
แม่เดียวนี้มีท้องว่าง
ของมันอยู่ล่ะ
โอ้
แต่ว่าค่อยหากินลูกมันนะ
โอ้
หาประวัน
นี่พี่น้องมันเป็นงัว เกียกขี่มันละเบิ่งบ่ได้เนาะเบิ่งบ่ค่อยออกว่ามันสีสดใสบ่27ว่าติ
500
27,500พี่น้อง แต่ว่าหันท้องว่างเนาะ
ว่างอยู่
ในราคาทองว่างมันมีลูกบ่ล่ะตะกี้
ลูกมันตัวนึงแล้ว
โอ้ลูกนึงแล้วเนาะ
ลูกเขาฆ่ากินลูกวาน
ลูกเขาขากินแล้ว
ก็เหลือข้าววาน
ในห้อยหยังละบาดนี่
ห้อยกอก
น้องห้อยกอกอยู่ไสละบาด
อะไร
บัตรไรนะเบอร์โทร
089
089
04
04
883 17
883
17
17เด้อพี่น้องเด้อในห้อยกอกพี่น้อง คือเครือข่ายกันกับอันหมอปลาบ่
เออคือใครบอกว่าเขาน้ำจับ
น้ำจับ อันผู้ใดสนใจยังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามมาต่อรองเพิ่นเอาพี่น้อง เพิ่นยังต่อกันอยู่พี่น้องแม่ดำ เพิ่นยังต่อรองกันอยู่ มันมีลูกมีเสื้อมาแล้วไปนี่
บ่รู้นะครับ
ยังบ่รู้เนาะ
มื้อคืนนี่บ่ได้ลงฮอดรถ
โอ้ งัวมาใหม่พี่น้อง งัวเพิ่นซื้อมาขายไป
แม่กับลูกนะครับ 70,000 ปลาย
ใส่แม่เพิ่น
อันแม่ทั้งหลังนะครับ
นี่บ่
แต่ว่าน้องมันบ่ได้เอามา
นี่บ่ลูกเพิ่น
แม่น
เอาลูกขึ้นใหญ่กว่าแม่
ลูกกก
โอ้ ลูกแรก ลูกแรก
มันไงได้พอ
ลูกแรกพี่น้อง นี่แม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่น แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวล่ะ
ได้สองตัวครับ
โอ้ ลูกสองเนาะ อันนี้ลูกแรกเนาะ
ครับ ลูกแรก แม่มันน่ะเนี่ย
แม่ลูกนี่หลายในราคาเพิ่น
แม่กับลูกจะได้ 70,000
70,000
75,000 ครับ
75,000 ราคาฮ้องเนาะ
ราคาฮ้อง
ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกพี่น้อง สูงจนทน แม่ก็ยังบ่เสื่อง ลูกก็ยังบ่เสื่องเนาะ
บ่รู้เด้
ยังบ่รู้ ซื้อ เพิ่นซื้อมาพี่น้อง ฮ้องไว้ 70,000 เพียงๆ นี่บ่
75,000
75,000 ยังต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ให้ห้อยหยังล่ะซื้อบัตรนี่
นายฮ้อยแก่ครับ
น้องฮ้อยแก่อยู่ไสบ้าน
บ้านหนองเบน
หนองเบน เบอร์โทร
081
081
385
385
6575
6575 เด้อพี่น้องเด้อ นายฮ้อยแก่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้อง โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง แม่ลูกคมพี่น้อง มาพี่น้อง นุสา งัวบ่ โอ้ ถามเพิ่นดู งัวราคาหลายปานใด ฮะ ถามได้บ่ล่ะ เอาขึ้นถอยออกมา สมมาแล้วไปนี่ นายฮ้อย งัวเฮาบ่ โอ้ เพิ่นสมแล้วไปแล้วนี่ สมมาแล้วปะ
ในขายย้อนเราอยู่เด้
มันได้ลูกจักตัวล่ะ
ได้ลูกสอง
โอ้ ลูกสองแล้วเนาะ โอ้ เล็บเพิ่น เล็บเพิ่นดีพี่น้อง เล็บดี สูงเท่าไหร่ล่ะสา
สิบ่สูง 150
150 เนาะ
155
ได้อยู่ เจ้า 150
ข่อยสูง 155
โอ้ 155 งัวสูงกว่าเจ้าบ่แม่นบ่
งัวสูงกว่าข่อยมันก็สิบ่ 160
160 เนาะ
เห็นข่อยบ่
งัวสูงกว่าเจ้าของพี่น้อง เครื่องดำพี่น้อง
โอ้ อีหล่า
ระวังมันเหยียบเด้อนะ
อย่าไปส้น
แต่เดี๋ยวนี้ท้องว่างหรือมีลูก
ผสมพันธุ์ในรอบแรก
โอ้ ผ่านรอบแรกพี่น้อง สมตัวไว้หรือสมพ่อพันธุ์
สมพ่อพันธุ์ สม
โอ้ สมใบหลอดเนาะ สมพ่อพันธุ์หลอดพี่น้อง เป็นงัวกลมเพิ่นว่า โอ้ เนื้อหนังดีพี่น้อง ท้องขาว ราคาเท่าไหร่ล่ะ ราคาเพิ่น
ราคา 67,000
67,000 ราคานี่ ราคาฮ้องยังต่อรองได้เด้เนาะ มัน 67,000 พี่น้อง มันอยู่จ่อไหม แข้งขาใหญ่ๆ ออกมาไกลๆ พี่น้อง มันอยู่จ่อโพด เออ พี่น้อง อยู่ไกล พี่มันย่าง มันไกลบ่ได้ มันว่ามันสูง เพิ่นฮ้องไว้ 67,000 พี่น้อง 67,000นี่ยังต่อรองได้เด้อ67,000นี่เนาะ
ได้ค่ะ
ให้ห้อยหยังละซื้อเพิ่น
นายห้อยสุบรรณค่ะ
สุบันเบอร์โทรเฮามีบ่ล่ะ
093
093
107
107
9524
9524นายห้อยสุบันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสบ้านเฮาบัดนี้
อยู่คำตะกร้า
อยู่คำตะกร้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาต่อรองเอาพี่น้องแม่บ่ใหญ่เด้นี่อุ้ยตายแต่ มาพี่น้องฟังพี่มาเบิ่งฟังพี่พี่น้อง ฟังแม่พี่
โอ้โอเวอร์ซั
แม่สาวบ่นี่
ม่านครับม่านครับ
โอ้ม่านท้องประกันท้องบ่นี่
ประกันครับ2 เดือน
ประกัน2 เดือน
ครับผม
ประกันได้2 เดือนพี่น้องสมใบหรือสมหลอดล่ะสมโตหรือสมหลอดล่ะ
สมพ่อครับสมพ่อ
สมพอพันธุ์พี่น้องเครื่องดำ สูงร้อยเท่าไดสี่ฮอดร้อยบ่
ประมาณ140ไปละ
140อยู่เนาะ เคยได้ลูกบ่ล่ะไปหรือท่านได้
ได้เรื่องตัวนึงแล้วครับ
โอ้ผ่านลูกหนึ่ง
ผ่านสองตัวนี้สอง
ผ่านลูกสองแล้วพี่น้อง
แม่29นี่
ราคาเพิ่นเด้บัดนี้
38,500ครับ
38,500ราคาห้องยังต่อรองได้อีกเด้เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ได้ห้อยยังละซื้อบัดนี้
ห้อยองค์ครับ
อยู่ไสบ้านเฮา
น้องบัวแดงครับ
หนองบัวแดงเบอร์โทร
ห้อยองค์บอกเลย
095
095 940
940
2068
2068นายห้อยทง
องค์ครับ
น้องห้อยองค์น้องห้อยองค์พี่น้อง ผู้ใดสนใจผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
โทรมาต่อรองเอาพี่น้อง
อืม
ฟังนี่เลือดลอยเข้าไปเนาะเลือดลอยนี่เนาะ ของเฮาบ่
อะไรกันนี่วะของผมครับ
นี่แม่ลูกนี่ แม่ลูกลูกจักตัวแล้วนี่
อ่า ตัวที่สามแล้วครับ
โอ้ลูกสามพี่น้อง เป็นงัวพื้นเมืองเฮานี่เนาะ
ครับ
งัวไทยไทยกลางคือไทยจี้ไทยกลาง ลูกตัวผู้หรือตัวเมียล่ะ
ตัวผู้ครับ
ลูกผู้พี่น้อง ราคาเพิ่นเด้บัดนี้
29,500ครับ
29,500นี่พี่น้องแม่กับลูกได้ซื้อได้สองตัว พี่น้อง29,500แม่มันมีลูกบ่นี่ ในท้องมันนี่
ว่ามีท้องครับ
โอ้บาพี่ท้องไว้แล้วเนาะ โอ้พี่น้องลูกแขนอันตันอยู่29ราคาห้องยังต่อได้อีกเด้เนาะ
ครับ29,500ครับ
โอ้29,500ยังต่อรองได้พี่น้อง แม่กับลูกก็ซื้อสองได้สามเพิ่นว่า ในห้อยหยังละบาทเฮา
นายห้อยวีครับ
น้องห้อยวี่อยู่ไสบ้าน
ผมอยู่อากาศครับ
อยู่อากาศอำนวยเนาะเบอร์โทรเฮาดี
089
089
514
514
2244ครับ
2244ในห้อยวี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองเอาว่าพื้นเมืองเฮานี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักสายเลือด ลอยบ้านๆพี่น้อง
ลูกมันอันตัน
ลูกแขนอันตันอยู่
9,500ครับ 29,500
สาวหน่อยพี่น้อง แม่ทั้งสองเนาะ แม่เดียวนี่บ่แม่เล่นี่เนาะ แม่เล่พี่น้องสาวหน่อยจักบาทราคาเพิ่น
24ห้อง
เช่าสี่ห้องเพิ่นว่าพี่น้อง ราคาได้ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ 24
โยกคอแบบ มันเป็นไงดีกว่าว่าตำรวจบันแพง
งัวเป็นงัวเล่พี่น้องเพิ่นห้องว่า24มีจักตัวเขามาจักตัวตัวเดียว
สองสามตัวใครแล้วนะ
โอ้ขายไปแล้วนะนี่ตัวนึงเนาะตัวผู้นี่
เอาไหม
ตัวผู้นี่จักบาทอะนี่
ได้เห็น
21,500พี่น้อง เป็นงัวผู้พี่น้องงัวผู้ เสือกเจงเลยได้งัวแบบนี้เนาะหาอะไรเสื่องมูดี
ว่าที่3 ปีเลย
นายห้อยยังซื้อห้าบาทนี่
ห้อยสาธิต
นายห้อยเบอร์โทร
ช่วยเลยช่วย
นายห้อยช่วยเนาะอยู่ไสบ้าน
ทั้งมันแพงหมดนะ
บ้านแพงเนาะเบอร์โทรเฮาเด้
0610
0610
830
830
105
105เด้อพี่น้องเด้อนายห้อยเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจแม่เล่นี่แม่สาวน้อยนี่พี่น้องโทรมาโหลดพี่น้อง แม่นี่บ่แม่นของเฮาเนาะแม่นี่เนาะ ของเพิ่นทางอังของอังลางอยู่พี่น้อง แม่นี่ของเฮาบ่เนาะบ่แม่นเนาะ หรือเพิ่นซื้อขายกันแล้วแม่นี่เห็นเขาเจ้าอันนั้นกันอยู่ ยาวอาลาดพี่น้องมันเป็นเล่ได้ซาเนาะ มันเป็นมันเล่บ่
เออมันเล่
เป็นเล่เนาะพอหูอันหูมันเป็นขน
มันเล่แล้ว
มันเล่พี่น้อง
เบิ่งหู
สงสัยเป็นแต่มีลูกอยู่ ที่สุดอันปลายมันน่ะหีมัน
ก็สี่เนาะ
บ่
ขายแล้ว
บ่เขาเจ้าขายกันล่ะ
เพชรขายแล้วบ่
เขาเจ้าขายกันแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง งัวบ่ค่อยหลายพี่น้องมื้อนี้ งัวเลี้ยงก็มีอยู่หั่นบ่หลายปานใดพี่น้อง ช่วงนี้งัวอยากเบิดแล้วพี่น้อง ส่วนงัวผู้นั่นก็ได้ห่างเพิ่นมากวนไปเบิดแล้วพี่น้องเขามาซื้อเอา ก็ได้ขายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่แม่นยังดีเด้อพี่น้องเด้อ ขายอยู่แค่20%พี่น้อง เห็นเขาเจ้าขายกันอยู่ เพราะว่างัวมันก็บ่งัวบ่งามมันเป็นงัวแบบ บ่งามปานใดพี่น้องมันเป็นงัวเนื้อท้องหลาย งัวเลี้ยงก็บ่ค่อยมีมีแต่งัวเนื้อ
โน่เห็นไหมเผื่อไหมเดี๋ยวดู
มาพี่น้องพามาเบิ่งแม่นี่พี่น้องแม่ลูก
42,500
แม่ลูกมันอยากจอยจักหน่อยเนาะมันเลี้ยงลูกเนาะ
เอาโครงสร้างมัน
ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะนี่
ลูกแม่
ลูกแม่พี่น้อง เพราะว่างัวมันในตลาดผู้ตลาดผู้พี่น้องแต่ว่ามันมีหม่องยืนพี่น้อง
ลูกแรกแล้วมันสด
เพิ่นเรียกมาไว้นี่ เป็นลูกแรก แต่ว่างัวมันขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
เกือบ140
ร้อยเกือบ140พวงมันพี่น้อง ราคามันเด้บาทนี่
เปิดว่า42,500
42,500เนาะ ลูกแม่พี่น้องสีดำยังต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอากอนี่พ่อมัน
แล้วพี่อีกพี่น้องอันแม่เดียวกันบ่นี่
อันนี้เป็นกอเดียวกันเลย
โอ้พี่น้อง ลูกแม่ เป็นงัวขั้วงัวขั้วพี่น้องแม่ลูก แม่ลูก สามลูกสามตัวแม่เบิดบ่นี่
แม่เบิดตัวนั้นลูกล่าสุดมันตัวนั้น
ลูกโอ้นั่นพี่น้องนั่นลูกนะ เห็นบ่พี่น้อง ตัวแม่เบิดราคาหลายเลยละสามตัว
มันคนละคอกเลย
บ่โอ้คนละคอกอัน
นี้เอิ้น45คมนี่
อันนี้แดงสองตัวนี่
แม่น
45
ตัวนั้นเอิ้น21
แม่ขาวนั่น21พี่น้อง คุณพี่น้องคุณ อันนี้แม่นี่ห้อง45เนาะ หลังไปถือหยังล่ะเสือกโอ้ยเสือกหัดเสือกหัดมาพี่น้องเพิ่นแก่มาแล้วเสือกมา อันนั้นห้องเศร้าบ่ติ
ครับห้อง21ตัวนั้น
21พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรคือบ่บอกคนเขาเจ้านี่
เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรดิ
090นะครับ
090
214
214
6709ครับผม
6709ในห้อยหยังซื้อบัตร
ห้อยร้อยครับ
ห้อยร้อยอยู่ไสบ้าน
บ้านเดือศรี
บ้านเดือศรีกันไส้พี่น้อง ผู้ใดสนผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อนี่
มาลองได้
ว่ามาหันจาก
หลายตัวอยู่คอก
อยู่คอกก็มีเนาะ
เป็น10
อันสมมุติว่าบ่มักซุ่มนี่ก็ไปเฮือนได้เนาะ
ร้อยไงก็มี
นำเบอร์โทรไปโลดพี่น้องโทรไปนำไปโลดพี่น้องเพิ่นว่า